สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์ kittiya นะคะ วันนี้มาเช็คดวงการงานการเงิน เดือนมีนาคม 2564 สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะคะค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์เขาบอกว่าถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยจะเป็นคนที่สตรองข่มคู่ค่ะ เป็นผู้นำถ้าเป็นผู้ชายก็จะเป็นในลักษณะที่เขาเรียกว่าเหมือนเกรงใจแฟนค่ะแต่ช่วงนี้ถือว่าการเงินการทองนะคะในเดือนนี้ เดือนมีนาคมนี้คล่องตัวอยู่นะคะค่ะเพราะว่าเหมือนคุณ เดี๋ยวดูสิคะเนี่ยการเงินเนี่ยเต็มตู้เลยค่ะคุณทำอะไรเนี่ยคิดถึงแต่เรื่องเงินเรื่องความมั่นคงอยากมีเงินมีความมั่นคงเพราะฉะนั้นการเงินยังดีอยู่แต่ต้องให้ระวังเรื่องสุขภาพนะคะค่ะ ในช่วงอาจจะประมาณ ต้นเดือนมีนานะค่ะอาจจะต้องระวังสุขภาพก็หมั่นตรวจเช็คบ้างนะคะค่ะ คุณเป็นคนที่เขาเรียกว่าเจ้าโปรเจกต์อยู่เหมือนกันนะคะโปรเจกต์เยอะคิดเยอะคิดอยากทำโน่นคิดอยากทำนี่ค่ะแต่เขาบอกว่าถ้าคนเรานะคะถ้าคิดแล้วไม่ลงมือทำมันก็เท่ากับศูนย์ค่ะคิดแล้วต้องลงมือทำนะคะแต่บางคนนะคะ เหมือนยังตาบอดคำทางถ้ามีปัญหาอะไรอาจจะยังเหมือนยังเขาเรียกว่ายังหาทางออกไม่เจอ แต่เชื่อว่านะคะคุณก็ไม่ได้ว่าถึงกับโดดเดี่ยวค่ะ เพียงเพราะคุณยังมีไม้เท้าที่ช่วยนำทางคุณอยู่ค่ะก็ค่อยๆหาทางออกไปทีละเปราะนะคะเพราะที่จริงแล้วคุณเนี่ยมีเครื่องมือ เขาเรียกว่าหลายอย่างเลยนะคะค่ะที่จะช่วยคุณเนี่ยค่ะอันไหนเลือกออกมาค่ะอาจจะทีละดอกก็ได้เนี่ยมันหมายถึงกุญแจเนี่ยเลือกออกมาทีละดอกก็ได้ค่ะ อันนี้วิธีนี้ไม่ได้ก็ไปใช้วิธีอื่นค่ะ แต่บางคนมีเรื่องของยังเป็นคนรักอิสระอยู่นะคะค่ะคือหมายถึงว่า หรือมีเรื่องของการเดินทางค่ะแต่ก็ต้องระวังนะคะคนที่เขาเรียกว่าทำอะไรเนี่ย ไม่ได้วางแผนเนี่ยค่ะมันก็ระวังอุบัติเหตุอะไรได้เหมือนกันค่ะช่วงนี้ต้องระวัง พูดถึงกินเก่งนะคะ กินเก่งแล้วกินเสร็จแล้วทำงานเสร็จกลับมาแล้วอาจจะนั่งทานอาหารแล้วก็อยู่หน้าจอทีวีค่ะระวังเขาเรียกว่าไขมันคอเลสเตอรอลนะคะค่ะ ก็เท่าที่ดูแล้วเนี่ยถือว่าการเงินดีค่ะยัง ถึงมีปัญหาอะไรนะคะค่ะยังหาทางออกไม่เจอแต่คุณมีเครื่องมือเยอะก็ไม่ต้องกลัวค่ะ ก็ จบคำทำนายสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะคะขอให้โชคดีนะคะถ้าชอบฝากกดติดตามแล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ